สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องเอ้ยในยาม เช้าๆ บรรยากาศ เสียงรถปั่นข้าวอยู่ไสวะ เสียงรถปั่นข้าวหรือเสียงหยังวะ บรรยากาศมื้อนี้ยังบ่มีแดดพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็คาดคะเนว่าสิตกอีกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ อึมครึม ท้องฟ้า เสียงรถไผเด้ปั่นข้าวนั่นเด้ เสียงรถสตาร์บ่ มืดครึ้มพี่น้อง กองข้าวเจ้าอันนั้นก็ได้ บ่สิปั่น พร้อมกันแล้วบ่ได้แก่มาปั่นอยู่พุ่น ตัวนี้ก็เลยเป็นมันเป็นหมาย ไก่น้อยอยู่เทิงเฮือนพวกพี่น้องบ่สบาย ไอ ไอแล้วก็หวัด ทั้งหวัดทั้งไอ โอ้มืด อันนี้ข้าวเจ้า ตารางนะข้าวเหนียว มืดแบบ มืดทุกด้านเลยมื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานนี่ตื่นมามันยังมีแดดยามมื้อเช้า แต่ว่ามันอาจสิมีแดดขึ้นอยู่ มันเป็นแนวนี้มันก็บ่แห้ง แล้วเขา เฮานะใครแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวใส่ฝน เมื่อวานนี่บ่ได้เกี่ยว ฝนหำ โอ้ยจะแม่นไอเด้อลูกเอ้ย ยาแก้ไอก็ซื้อมาให้กิน ไปกะขมุกขมุยปั่นแล้ว ฝนมันตกเด้ กินน้ำนะติลูก ละ เชื่อเชื่อ กินน้ำนะลูก ใครกินนะน้ำนะอีแม่ตั้งไว้ให้นะ อันเด้นะอีแม่ตั้งไว้ให้นะ ใครกินแน่มันไอนะ ฮะ น้ำนะใครกินแน่แม่ว่า มันไอนะ เมื่อวานนี่ฝนแห้งเลยพี่น้องแห้งเติบ แต่ว่ามันบ่ดนเนาะ มื้อนี้ผัดมาอึมครึม จักสิตกฮอดมื้อใดฝนกะ ข่าวว่าฮอดวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบว่าซั่นมันสิได้เกี่ยวข้าวอยู่บ่คะแนวนี้ มีไปเรื่อยๆมันก็บ่ได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง มันก็สิบ่แล้วจักเทื่อญ้อนฝนนี่แหละ ปกติน่ะออกพรรษาน่ะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วได้พี่น้อง อันนี้ยังบ่แล้ว จักเสียงรถปั่นข้าวอยู่ไสได้ยินแต่เสียงแนมหาผัดบ่เห็น อยู่หน้ายายเงิงบ่ โดย อยู่นี่แล้ว เห็นอะไร เออ แม่สิขึ้นไปหาอยู่ดอก สี่มา เสร็จเด้อลูกเด้อ ก็คักแล้วคะแนวนี่ บ่ได้เกี่ยว ข้าวเกี่ยวน้ำ เขาก็สุกเรื่องเต็มถุง ตัวนี้นะเอาเข้าตาราง ตัวนั้นนะข้าวเจ้าเลย คิดว่าสิได้ปั่นไว้เด้พี่น้อง ก็เลยกองอยู่นอกจักสิแม่นจักแดดเลย จักสิแม่นจักแดดจักฝนเลย
เอ้ยมาถ่ายกูผม
โดย สบายดี
ใส่ไปโรงเรียน
มาหันสิไปโรงเรียนบ่